สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องที่ผมว่าพิเศษมากๆเลยนะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับสารที่ถูกส่งมาจากสิ่งที่เรียกว่า ชาวดาวลูกไก่หรือ Pleiadians ซึ่งเนื้อหาทั้งหมดนี้นะครับ ดูเหมือนจะจ่าหน้าซองถึงคนกลุ่มหนึ่งโดยเฉพาะเลย
ใช่ค่ะ คือกลุ่มคนที่กำลังแบบว่าอยู่บนเส้นทางการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณ
ครับ แล้วข้อมูลที่เรามีวันนี้มาจากไหนนะครับ
เอ่อข้อมูลที่เราได้มามาจากบทความที่พูดถึงบุคคลสองคนค่ะ คือคุณไมเคิลคอกซ์หรือที่รู้จักกันในชื่อ KAB กับอีกท่านหนึ่งคือคุณ JUDITH ลินทั้งสองท่านถูกระบุว่าเป็นเหมือนช่องทางสื่อสารหรือ Channel ที่รับข้อความเหล่านี้มาอีกที
โอเค งั้นภารกิจของเราวันนี้ชัดเจนมาก คือเราจะมาแกะรอยกันว่า แก่นของสารนี้คืออะไรกันแน่ มีแนวคิดอะไรซ่อนอยู่บ้าง และที่สำคัญที่สุดคือ ชิ้นส่วนทั้งหมดนี้มันประกอบกันเป็นภาพใหญ่อะไร ลองมาลองต่อจิ๊กซอว์ชิ้นนี้ไปด้วยกันครับ
เป็นการสำรวจโลกทัศน์ที่อยู่นอกกรอบประสบการณ์ปกติของเราเลยนะคะ น่าสนใจมากค่ะ
โอเคครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่า ก่อนจะไปที่ตัวข้อความเรามาทำความเข้าใจคนที่เป็นเหมือนเออบุรุษไปรษณีย์กันก่อนไมเคิลคอกซ์กับ JUDITH ลินที่บอกว่าเป็น Channel เนี่ย มันหมายความว่ายังไงครับ บทบาทของเขาคืออะไรกันแน่
ค่ะ ในบทความอธิบายไว้ชัดเจนเลยว่า สารที่เรากำลังจะคุยกันเนี่ยไม่ได้มาจากความคิดของคนสองคนนี้โดยตรง แต่พวกเขาทำหน้าที่เหมือนเป็นอืมสถานีรับสัญญาณนะคะ คือเปิดรับข้อมูลจากภายนอก ในที่นี้คือจากชาวดาวลูกไก่ แล้วก็ถ่ายทอดออกมาเป็นภาษาที่มนุษย์เราเข้าใจได้
อืม พอพูดแบบนี้มันทำให้เราต้องเปลี่ยนวิธีการฟังไปเลยนะ คือเราไม่ได้กำลังฟังความคิดเห็นของคน แต่กำลังฟังข้อความที่ถูกส่งผ่านมาอีกที แต่มันก็เกิดคำถามนะ ว่าแล้วเราจะเชื่อถือสารนี้ได้แค่ไหน ในเมื่อมันมันไม่ได้มาจากแหล่งที่เราพิสูจน์ได้โดยตรง
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ และนี่คือจุดที่สำคัญที่สุดเลย คือประเด็นอาจจะไม่ได้อยู่ที่การเชื่อหรือไม่เชื่อซะทีเดียว แต่อยู่ที่การทำความเข้าใจกรอบอ้างอิงของข้อมูลชุดนี้ก่อน คือมันกำลังบอกเราว่า นี่คือมุมมองจากมิติที่สูงกว่านะ จากภพภูมิที่ไม่ได้ยึดติดกับโลกทางวัตถุแบบเรา พอเราตั้งหลักแบบนี้ได้อะเราก็จะเริ่มเห็นว่าแนวคิดอื่น ๆ ที่ตามมามัน มันก็สมเหตุสมผลในตัวของมันเองภายใต้กรอบนี้นะคะ
อ๋อ เข้าใจละ เหมือนกับว่าให้เราลองถอดแว่นที่เราใส่อยู่ทุกวันออกชั่วคราว แล้วลองใส่แว่นอันใหม่เพื่อมองดูโลกในอีกมุมหนึ่ง
ใช่เลยค่ะ ภาพนั้นเลย
โอเคเลยครับ งั้นเรามาลองใส่แว่นอันนี้ดู มาถึงเนื้อหาข้างในกันบ้าง มีคำศัพท์เฉพาะทางโผล่มาเต็มเลย เริ่มจากคำแรกที่ฟังดูยิ่งใหญ่มาก สมาพันธ์กาแล็กติก หรือ Galactic Federation เอาตรงๆนะครับ ฟังแว็บแรกนี่เหมือนหลุดมาจากหนังไซไฟเลย
ฮ่าฮ่าจริงค่ะ ฟังดูเหมือนในหนังเลย แต่ในบทความให้มิติที่ลึกกว่านั้นค่ะ ถ้าจะเปรียบเทียบให้เห็นภาพง่ายที่สุด ก็อาจจะคล้ายๆ สหประชาชาติเวอร์ชั่นจักรวาล แต่มันมีจุดที่ต่างกันอย่างมีนัยสำคัญเลย คือเขาไม่ได้มีหน้าที่ปกครองหรือควบคุมอารยธรรมต่างๆ ค่ะ
อ้าว แล้วเขามีไว้ทำอะไรล่ะครับ
ในบทความให้ภาพว่าเป็นเหมือนสภาผู้อาวุโส หรือผู้สังเกตการณ์ที่ประกอบด้วยสิ่งมีชีวิตทรงภูมิปัญญาจากทั่วทั้งจักรวาล บทบาทหลักของพวกเขาก็คือการดูแลให้กฎแห่งจักรวาลดำเนินไปอย่างสมดุล และจะเข้ามาให้ความช่วยเหลือ ก็ต่อเมื่ออารยธรรมนั้นๆ พัฒนาไปถึงจุดที่ร้องขอความช่วยเหลือด้วยตัวเอง หรือหรือกำลังจะถึงจุดวิกฤตที่อาจทำลายตัวเองจนส่งผลกระทบในภาพใหญ่นะคะ
โอ้ นี่มันเปลี่ยนภาพไปเลยนะ ไม่ใช่กองทัพจากต่างดาว แต่เป็นเหมือนผู้ใหญ่ใจดีที่คอยดูเราอยู่ห่างๆ อย่างห่วงๆ อย่างนั้นสินะครับ แล้วการมีอยู่ของสมาพันธ์นี้มันบอกอะไรกับเราในฐานะมนุษย์โลก
มันบอกเป็นนัยสำคัญเลยค่ะว่า เราไม่ได้อยู่โดดเดี่ยว ชะตากรรมของมนุษยชาติ มันเป็นส่วนหนึ่งของภาพที่ใหญ่กว่านั้นมาก และการเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะเกิดขึ้นบนโลก ก็อาจจะอยู่ภายใต้การจับตามองและสนับสนุน จากสภาแห่งนี้อยู่เบื้องหลัง ซึ่งนี่เป็นจุดที่เชื่อมโยงกับเส้นทางของผู้ที่กำลังตื่นรู้โดยตรงเลย
น่าสนใจ มันทำให้เรื่องราวดูมีสเกลที่ใหญ่ และมีความหมายมากขึ้นทันทีเลย แล้วก็มีอีกคำหนึ่งที่โผล่มาบ่อยมาก คือคำว่าร่างอวตารหรือ avatars ปกติเราจะนึกถึงตัวละครในเกม ในบริบทนี้มันหมายถึงอะไรครับ
อ๋อ คำนี้เป็นจิ๊กซอว์ชิ้นที่สำคัญมาก ๆ เลยค่ะ ในบทความใช้คำว่าอวตารเพื่อจะสื่อว่าตัวตนทางกายภาพของเราทุกคนบนโลกใบนี้ ไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงทั้งหมดของเรา มันเป็นเหมือนยานพาหนะ หรือชุดชีวภาพ ที่จิตวิญญาณชั้นสูง ซึ่งก็คือตัวเราในมิติที่สูงกว่านั่นแหละ ส่งลงมาเพื่อทำภารกิจบางอย่าง หรือเพื่อมาเก็บเกี่ยวประสบการณ์ในโลกสามมิติ
เหมือนกับว่าเราเป็นผู้เล่นเกมที่ส่งตัวละครเข้ามาในเกมที่ชื่อว่าโลก เพื่อทำภารกิจให้สำเร็จ แต่ถ้าอย่างนั้นภารกิจที่ว่ามันคืออะไรครับ กอบกู้โลกแบบในหนังฮีโร่เหรอครับ
ตรงนี้แหละค่ะ คือจุดที่น่าทึ่งมาก ในบทความเน้นย้ำเลยว่า ภารกิจที่ว่านี้ไม่ใช่เรื่องของการออกไปต่อสู้กับความชั่วร้ายภายนอก ไม่ใช่การกอบกู้โลกแบบในหนังเลย แต่มันคือภารกิจส่วนตัวในการยกระดับความถี่ของตัวเองค่ะ
ยกระดับความถี่ เอ่อ ขยายความหน่อยได้ไหมครับ ฟังดูเป็นนามธรรมจัง
ได้เลยค่ะ คือมันเป็นการทำงานกับพลังงานภายในตัวเอง การฝึกฝนจิตใจ การปล่อยวางจากความกลัวความโกรธ แล้วแทนที่ด้วยความรัก ความเมตตา ความสงบสุขจากข้างใน พอเราสามารถยกระดับสภาวะอารมณ์ และจิตสำนึกของตัวเองให้สูงขึ้นได้ มันก็จะส่งผลให้ความถี่การสั่นสะเทือนของตัวเราสูงขึ้นตามไปด้วย แล้วพลังงานนี้มันจะแผ่ออกไปเหมือนระลอกคลื่นในน้ำ ส่งผลกระทบต่อคนรอบข้างและโลกด้วยอัตโนมัติ นี่คือจุดที่ต่างออกไปค่ะ คือพลังของการเปลี่ยนแปลงมันเริ่มจากข้างในตัวเรา ไม่ใช่การรอฮีโร่จากที่ไหนเลย
เออจริงด้วย พอคิดแบบนี้แล้ว มันเปลี่ยนมุมมองไปเลยนะ จากที่เคยรู้สึกว่าเราเป็นคนตัวเล็กๆทำอะไรไม่ได้ มันกลายเป็นว่า การดูแลใจตัวเองให้ดีนี่แหละ คือการทำงานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่เราทำได้ เหมือนเราไม่ใช่ทหาร แต่เป็นเหมือนส้อมเสียง หรือ tuning fork ที่พอเราจูนตัวเองให้สั่นในความถี่ที่ถูกต้อง มันก็จะช่วยให้เครื่องดนตรีชิ้นอื่น ๆ ในวงออร์เคสตราจูนตามไปด้วย
เป็นการเปรียบเทียบที่ยอดเยี่ยมมากค่ะ ใช่เลยประเด็นมันคือตรงนั้นเลย
โอเค พอเรามองว่าตัวเองเป็นอวตารในภารกิจจูนคลื่นความถี่ของตัวเอง มันก็ทำให้เกิดคำถามต่อนะครับว่า แล้วภารกิจนี้มันจะไปจบที่ไหน หรือเรากำลังมุ่งหน้าไปสู่อะไรกันแน่ ซึ่งผมว่านี่น่าจะเชื่อมโยงโดยตรงกับคำว่า the shift หรือการเปลี่ยนแปลงที่ในบทความพูดถึงบ่อยมากเลยใช่ไหมครับ
ถูกเพ่งเลยค่ะ The Shift คือหัวใจของสารทั้งหมดนี้เลย มันคือจุดหมายปลายทางที่ภารกิจของอวตารทุกดวงกำลังมุ่งไปสู่ และมันไม่ใช่แค่การเปลี่ยนแปลงเล็ก ๆ น้อย ๆ นะคะ แต่มันคือการพลิกโฉมหน้าของโลกและมนุษยชาติครั้งประวัติศาสตร์
แล้วการเปลี่ยนแปลงที่ว่านี้ มันจะส่งผลกระทบกับชีวิตประจำวันของเราจริง ๆ ยังไงครับ มันคือการตื่นมาแล้วรู้สึกดีขึ้นเฉยๆ หรือมีอะไรที่เป็นรูปธรรมมากกว่านั้น
ในบทความให้ภาพที่ชัดเจนและเข้มข้นกว่านั้นเยอะค่ะ เขาบอกว่ามันจะไม่ได้เกิดขึ้นแบบสงบสุขสวยงามเหมือนในเทพนิยาย แต่มันจะเริ่มต้นจากการที่ความจริงของผู้คนเริ่มไม่ตรงกัน
ความจริงไม่ตรงกัน หมายความว่ายังไงครับ
คือคนกลุ่มหนึ่งจะยังคงมองโลกและใช้ชีวิตอยู่บนพื้นฐานของวัตถุนิยมสุดขั้ว การแข่งขัน การเอาตัวรอด ในขณะที่คนอีกกลุ่มหนึ่งที่เริ่มตื่นรู้แล้ว จะเริ่มรับรู้ถึงมิติทางพลังงานและความเชื่อมโยงของทุกสรรพสิ่งได้มากขึ้น มันจะเหมือนคนสองกลุ่มที่ฟังวิทยุคนละคลื่นกันโดยสิ้นเชิงเลยค่ะ บทความระบุว่านี่อาจจะทำให้เกิดความขัดแย้งทางความคิดและความเชื่อในสังคมที่รุนแรงขึ้นชั่วคราว ก่อนที่ในท้ายที่สุด แต่ละคนจะถูกดึงดูดให้ไปอยู่ในเส้นทางชีวิต หรือไทม์ไลน์ที่สอดคล้องกับระดับความถี่ของตัวเอง
โอ้โห นี่มันฟังดูเข้มข้นกว่าที่คิดไว้เยอะเลยนะ ไม่ใช่แค่คิดบวกแล้วโลกจะสวยงาม แต่มันคือการเลือกคลื่นความถี่ของตัวเอง ท่ามกลางความสับสนวุ่นวายภายนอก ซึ่งมันก็อธิบายปรากฏการณ์ที่เราเห็นในสังคมปัจจุบันได้เหมือนกันนะ ที่คนดูจะคุยกันไม่รู้เรื่องมากขึ้นเรื่อยๆ เหมือนอยู่กันคนละโลกจริง ๆ
ใช่ค่ะ สารนี้กำลังบอกว่านั่นไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มันเป็นอาการเริ่มต้นของ The Shift ที่พลังงานของโลกกำลังแยกตัวออกจากกัน คนที่เลือกความถี่แห่งความรัก และการตื่นรู้ก็จะเคลื่อนไปสู่โลกในเวอร์ชั่นที่สูงขึ้น ส่วนคนที่ยังยึดติดกับความถี่ของความกลัว และการแบ่งแยกก็จะยังคงอยู่ในประสบการณ์แบบเดิมต่อไป มันคือการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในระดับจิตสำนึก และพลังงานเป็นหลักค่ะ
สุดยอด ฟังแล้วขนลุกเลย เอาละครับ งั้นพอเราเอาทุกอย่างมารวมกัน ทั้งเรื่องผู้สื่อสารอย่าง KAB และ JUDITH ลิน ชาวดาวลูกไก่ สมาพันธ์กาแลกติก แนวคิดเรื่องร่างอวตาร และหัวใจสำคัญคือ The Shift ภาพสุดท้ายที่ปรากฏขึ้นมามันคืออะไรครับ
อืม เมื่อเราเชื่อมโยงจุดต่างๆ เข้าด้วยกันทั้งหมดนะคะ สารนี้กำลังบอกเล่าเรื่องราวที่ว่า มนุษยชาติกำลังอยู่ในช่วงเวลาหัวเลี้ยวหัวต่อที่สำคัญที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ คือการเปลี่ยนผ่านที่เรียกว่า The Shift และในการเปลี่ยนแปลงนี้ เราไม่ได้เผชิญมันตามลำพัง แต่มีครอบครัวในจักรวาลอย่างสมาพันธ์กาแลกติกคอยให้การสนับสนุนอยู่เบื้องหลัง
และบทบาทของเราในฐานะอวตารที่ลงมาบนโลกในช่วงเวลานี้ล่ะครับ
บทบาทของเราในฐานะอวตารก็คือการเป็นผู้เล่นคนสำคัญในสนามนี้เลยค่ะ การตื่นรู้ของแต่ละคน การเลือกที่จะยกระดับความถี่ของตัวเอง ไม่ใช่แค่เรื่องส่วนตัวอีกต่อไป แต่มันคือการโหวตด้วยพลังงานของเรา ว่าเราต้องการจะสร้างโลกในเวอร์ชั่นไหนขึ้นมา พูดง่ายๆคือ สารนี้ไม่ได้บอกให้เราตั้งหน้าตั้งตารอความช่วยเหลือจากเบื้องบน แต่บอกให้เราลุกขึ้นมาเป็นผู้สร้างการเปลี่ยนแปลงนั้นด้วยตัวเอง เริ่มจากข้างในค่ะ
เข้าใจแจ่มแจ้งเลย แสดงว่าเป้าหมายหลักของข้อความจากชาวดาวลูกไก่นี้ ไม่ใช่คำทำนายอนาคต ไม่ใช่คำสั่ง แต่เป็นเหมือนคู่มือการใช้งานสำหรับช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนผ่าน ที่ส่งมาให้เฉพาะกับคนที่รู้สึกว่ามีบางอย่างกำลังเปลี่ยนไป และต้องการจะนำทางชีวิตตัวเองไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้นอย่างมีสติ
ถูกต้องที่สุดค่ะ มันเป็นเหมือนแผนที่ที่ส่งมาเพื่อบอกว่า พวกคุณกำลังจะเจอกับสิ่งนี้ และนี่คือเครื่องมือภายในที่คุณมีอยู่แล้วเพื่อที่จะผ่านมันไปได้ เป็นข้อความที่มุ่งเน้นไปที่การปลุกพลังในตัวเอง และการกลับไปเชื่อมต่อกับตัวตนที่แท้จริงที่ยิ่งใหญ่กว่าร่างกายนี้
เป็นการมองโลกและจักรวาลในมุมที่น่าทึ่งและให้พลังกับเรามากๆครับ เอาล่ะ ผมว่าเราได้ภาพรวมที่ลึกและชัดเจนมากแล้ว เรามาสรุปประเด็นสำคัญที่ได้จากการเจาะลึกในวันนี้กันหน่อยดีกว่าครับ อย่างแรกเลยคือ มีบุคคลที่ทำหน้าที่เป็นช่องทาง ในการสื่อสารข้อความจากชาวดาวลูกไก่ ซึ่งทำให้เราต้องมองสารนี้จากมุมมองที่แตกต่างออกไป มองมนุษย์
ในฐานะร่างอวตารที่มีภารกิจสำคัญคือการยกระดับความถี่พลังงานของตัวเองจากภายในค่ะ
และประเด็นที่ สาม ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญที่สุด ก็คือการมาถึงของ The Shift การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของโลกที่ไม่ได้เกิดขึ้นแบบสวยงาม แต่เป็นกระบวนการแยกตัวของคลื่นพลังงานและจิตสำนึก ซึ่งต้องอาศัยการเลือกและการตัดสินใจจากตัวเราเอง
ทั้งหมดนี้รวมกันเป็นเรื่องราวที่บอกว่า เรากำลังอยู่ในช่วงเวลาที่สำคัญมาก และเราทุกคนมีบทบาทในการสร้างสรรค์อนาคตที่เราอยากเห็น ผ่านการเปลี่ยนแปลงภายในของตัวเราเองค่ะ
ใช่เลยครับ และก่อนที่เราจะจบกันไป มีคำถามอะไรที่อยากจะทิ้งท้ายไว้ให้ไปขบคิดกันต่อไหมครับ
อื มีคำถามหนึ่งที่น่าสนใจมากค่ะ หากเรื่องราวทั้งหมดนี้ บอกว่าการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เริ่มต้นจากการเปลี่ยนแปลงที่เล็กที่สุดภายในตัวเราคำถามก็คือ สิ่งใดในชีวิตประจำวัน ที่จะเป็นสัญญาณแรกที่บ่งบอกว่าการเปลี่ยนแปลงภายในของเราได้เริ่มต้นขึ้นแล้วจริง ๆ อาจจะไม่ใช่เหตุการณ์ใหญ่โตนะคะ แต่อาจเป็นแค่การเปลี่ยนมุมมองต่อเรื่องเล็ก ๆ น้อยๆ การตอบสนองต่อสถานการณ์เดิมๆด้วยวิธีใหม่ หรือความรู้สึกสงบที่เกิดขึ้นในใจอย่างไม่มีเหตุผล อะไรคือสัญญาณเล็ก ๆ นั้นสำหรับแต่ละคน
เป็นคำถามที่ชวนให้กลับไปสำรวจตัวเอง และโลกรอบตัวอย่างละเอียดจริง ๆ ครับ ขอบคุณมากครับสำหรับข้อมูลเชิงลึกที่ส่งพลังในวันนี้